ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะผมวันนี้อยู่กับผมชายอัดนะครับ เราอยู่กับดีเร็วไวอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะผมถึงคิว map action นะผมแนวแบบพวกต่อสู้ยิงอะไรพวกนี้นะผมผมจะมาแนะนำกันนะผมสาม map ไปไปดูกันเลย ก็สำหรับแบบแรกนะผมเป็น map อะไรนะจำชื่อไม่ได้นะผมเดี๋ยวเอ่อแปะชื่อไว้ นะครับผมโอเค แบบนี้นะผมบอกเลยว่าสนุกมากนะครับผม คือถ้าเล่นในคอมเนี่ยสนุก แต่ถ้าเล่นเล่นในโทรศัพท์ก็จะงงๆนิดนึงนะครับผม วิธีเล่นก็ง่ายๆครับ แค่วิ่งไปหาคน อุ๊ เอื้อเอื้อ ยังไม่ทันอะไรเลยเนี่ยครับผม คือแบบมันสนุกตรงที่ว่าถ้าเรามีฝีมือนะ เราก็สามารถแบบ ใช้ step อืมอืม หลบมาก่อน อืออือ อือ อือ โอเค โอ้อ่าโอเคครับผม มีประมาณนี้นะแบบนี้แล้วก็เราสามารถเอ่อ กดใช้นี่นะครับผมถ้าใครแบบสู้ไม่ได้ กูใช้แม่งเลยอะไรอย่างนี้อืออืออือ อือ ก็คือสามารถแบบใช้นิวคงนิวเคลียร์ในการ เล่นได้นะครับผม อืม อ่า จังหวะนี้อืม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 ฟาดยับฟาดยับฟาดยับอุ้ยอุ้ยเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากอ่า ก็มาเล่นกันได้นะผมแบบนี้ก็ วุ่นวายนิดนึงแต่ว่าสนุกผมบอกเลยแล้วเอาวงอาวุธเนี่ยมีเยอะมากนะผมเนี่ยสามารถแบบ ปรับตรงปรับแต่งอะไรอย่างนี้ได้นะผมเออเข้าลองเข้ามาเล่นดูนะผม แบบนี้ ดีมากนะผมโอเคไป map ต่อไปกันเลยนะผมก็สำหรับ map ต่อไปนะผมเป็น map เอ่อ คู่แข่งนะผมชื่อไทยมันชื่อคู่แข่งนะแต่ว่าเกมมันเนี่ยสนุกมากนะผมเป็นเกมยิงที่ เรียกได้ว่าระบบดีที่สุดแล้วนะผมในตอนนี้ ปืนก็มีหลายอย่างนะผมธนงธนู เอ็ม โฟ เอ็ม โฟ อะไรพวกนี้นะผม เราต้องใช้กุญแจในการปลดล็อกนะผมกุญแจก็หาได้จากการเล่นเนี่ยแหละครับผม ทั่วไปนะผมมีแบบอาวุธลงอาวุธลองหมัดหมึดอะไรพวกนี้นะผม อ่าเดี๋ยวเล่นให้ดูครับ ก็ จะมีหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้านะครับผม มาประมาณนี้นะครับผม เราสามารถเอ่อ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นบนคอมเนี่ยแล้วเราไม่อยากเจอพวกเล่นในโทรศัพท์เนี่ยเราก็สามารถให้มันล็อกให้มันแบบ เจอแต่ในคอมได้นะครับผม มา เดี๋ยวผม เล่นให้ดูนะผมตาหนึ่ง มาเล่นกับเราหน่อย เร็ว ตอนแรกๆเนี่ยเกมที่ที่ที่เกมมันเปิดอะบอกเลยว่าโคตรแหลกนะผมระบบมันยังแบบไม่เสถียรอะมันเป็นเกมที่ดีดีเกินอะ ประมาณนั้นนะฮะ วันนี้สาธิตปะวะ <laughs> เดี๋ยวเล่นสาธิตดู อยู่ไหนวะ อ่านี่ ผมจะเลิกแต่ปืน เอ่อเล่นให้ดูนะ ปึ๊บ เนี่ยอันนี้อันนี้มันก็ยังจะมีแหลกนะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองได้นะผมเห็นลูกลูกตาไหม นั่นแหละ เปลี่ยนมุมมองนะผมแบบอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเออ ใครถนัดก็แล้วแต่นะผมแล้วก็ผมตั้งตั้งเป้าให้มันแบบ ดูดดูด นะ แต่แต่ถ้าเล่นมุมมองนี้มันจะแหลกหน่อยนะ เนี่ย ระบบเกมมันดีนะผมใครเครื่องใครเครื่องลื่นๆเนี่ยก็เล่นได้นะ เล่นง่ายมากนะครับผม แล้วก็สำหรับ อาวุธเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีหมัด หมัด เอ็ม โฟร์ เฮ้ยสกา แล้วก็ ปืนพก นะครับผม แล้วก็ระเบิด ระเบิดเนี่ยเราสามารถปาลงพื้นแล้วเราสามารถ rocket jump ได้นะครับผมแบบ bomb jump อะไรอย่างนี้ ส่วนหมัดเนี่ยสามารถโดดสองทีได้นะครับผมเนี่ยโดดสองทีได้นะครับผมอ่ะ แบบนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครที่ ชอบ แนวปืนนะครับผม เบื่อไอ้อะไรนะ ไอ้พวก ยุคกงยุคเก่าเนี่ยมาเล่นเกมนี้ได้นะครับผม ไปเจอเกมต่อไปกันเลยก็สำหรับ map สุดท้ายนะผมเราก็มาอยู่กับ map ลูกรักของผมนะผมผมก็จะไม่อธิบายนะในการเล่นเนี่ยเพราะผมเคยอธิบายไปแล้วนะผมไปดูคลิปเก่าๆได้นะผมสำหรับเอ่อ อะไรนะ Untitled Boxing นะผมหรือว่า ยู บี จี นะผม คือแบบเรื่องความตื่นเต้นเนี่ยต้องเกมนี้เลย แล้วเรื่องความหัวร้อนเนี่ยก็ต้องเกมนี้เหมือนกันนะผม ผมบอกเลยเลย เกมเกมอะไรที่ว่าแบบหัวร้อนมึงมึงมาเจอ ยู บี จี กัน บอกกันเลยว่ามีครบนะผมปงโป <laughs> เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะผม จะได้ให้ดูสักตา อืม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  เข้ามา เออ อันนี้ก็ต้องทำใจนะผมเล่นกากกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่าวางมือไปแล้วนะผม อืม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  อืม อือ ถ้าถ้าอยากตื่นเต้นจริงๆเนี่ยต้องไปเล่นในแรงนะเกมนะ <laughs> บอกเลยโคตรตื่นเต้นอ่ะ สมมุติว่า แบบ ยังไงอะ คือถ้าเราอยากได้ความตื่นเต้นเนี่ยเราต้องไปเจอแบบเซิร์ฟสหรัฐหรือว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นนะผมบอกเลยว่าแม่งตื่นเต้นแน่นอน หมัดแม่งแบบอย่างช้าบอกเลย เฮ้ยโอ้โหกดหลบไปแล้วนะ แล้วหมัดนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะ <laughs> เล่นกากก็ต้องขออภัย อะไรต่อยลมเพื่อ ตัวเลื่อนเลย ถ้าถ้าอยากตื่นเต้นเนี่ยต้องเจอตึงนะเออพวกตึงๆอ่ะบอกก็เลยว่าระดับพระเจ้าทั้งนั้นนะผม ส่วนตัวผมไม่ค่อยเจอ อืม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  อืม เฮ้ย โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะผมครับสามแมปในวันนี้นะก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แบบ energy ในการพูดนะผมว่าผม <laughs> ผมเพิ่งไปเล่นบอลมากำลังเหนื่อยๆเลย แบบหืม มือมือสั่นขาสั่นนู่นอ่ะนะผมก็ต้องขออภัยนะผมใน ตรงนี้นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมการทำคลิปต่อไปนะอ่าใกล้จะสี่ร้อย sub แล้วทุกคนช่วยกันกดหน่อยนะ ไม่ไม่กด sub ไม่เป็นไรกดไลค์ก็ได้นะผม หรือไม่ก็ตามไปดูคลิปเก่าๆของผมนะผมถ้าอยากแบบ แบบ ชอบอะไรเงี้ยเออ ดูคลิปเก่าๆได้แล้วผมเดี๋ยวนี้ก็อัพคลิปทุกวันแล้ว นะผมโอเค เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า